ผู้ใหญ่คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่ลำไพออกมา เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหัวนานคร ตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ
วันนี้อยากจะให้แม่ผู้ใหญ่มาเล่าประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านหัวนาค่ะ
ค่ะ อ๋อ ประวัติหมู่บ้าน ประวัติหมู่บ้านบ้านหัวนา หัวนานคร บ้านหัวนาเดิมชื่อหัวนา แต่พอปี 2540 มาแยกเป็นสองหมู่บ้าน เป็นหัวนานครนี้ แม่อยู่นี่คือหมู่ที่ 13พ่อแสนเมืองเป็นผู้ที่มาก่อตั้งหมู่บ้าน ที่แต่ก่อนท่านเดินทางมาจากบ้านเปือย บ้านนาอำเภอหนองเรือ ท่านมาดูทำเลที่บ้านหัวนาว่าหมู่บ้านนี้มันพื้นที่มันสูง มันคงไม่ทำให้น้ำมาท่วม ท่านก็เลยมาพักจุดที่บ้านโนนหัวนา มามองดูสภาพพื้นที่ ทุกหมู่บ้านจะมีน้ำเชิญมันท่วม ไม่ว่าจะเป็นบ้านมอน บ้านหินลาดบ้านแท่น แต่บ้านของเรามันเป็นที่พื้นที่สูง พื้นที่สูงทำให้น้ำไม่ท่วมพ่อแสนเมืองก็เลยมาตั้งชื่อว่าบ้านโนนหัวนา ชื่อบ้านโนนหัวนาแต่ก่อนชื่อเดิมบ้านโนนหัวนา พอมาถึงอีกระยะหนึ่ง ชาวบ้านหัวนาหัวนานครก็เลยมาตั้งชื่อว่าบ้านหัวนานครเป็นหมู่ที่ 13 ซึ่งพ่อแสนเมืองท่านเกิดเมื่อปี 2364 ท่านมีภรรยามีบุตรธิดาร่วมกัน7คนคือ แม่หย่อม แม่หย่อน1แม่หย่อน2แม่บึ้ง3แม่ทอง4แม่ง่อน5แม่เขียม6พ่อหลง7พ่อจู ซึ่งขณะที่ท่านเสียชีวิตไปหมดแล้วพ่อแสนเมืองมีครอบครัวและเดินทางมาจากบ้านเปือยอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ซึ่งแต่ก่อนที่บ้านเรามี19ครัวเรือนที่มาอยู่บ้านของพวกเรานี้ มันจะมีไปอยู่ที่บ้านดอนกอย บ้านดอนกอยนี้มันจะอยู่ติดระหว่างบ้านมอนกับบ้านหัวนา ตรงนั้นมันเป็นโนน เป็นพื้นที่สูง เป็นพื้นที่สูงที่บ้านดอนกอย พอดีน้ำเชิญหลากหลาย ก็เลยขึ้นมาอยู่ที่โนนหัวนา อันนี้คือที่ไปที่มาของพ่อแสนเมือง ถามอีกบ่ ถาม
สมัยแต่ก่อนนั้น ลูกหลานเว้าก็ดี โอ้ย ลูกหลานฟังก็อาจสิบ่ได้ซึ้งถึงตรงนั้นขนาดใด เพราะว่าสมัยก่อนเพิ่นย้ายหาที่ปลูกสร้าง หาที่ หาชัยภูมิที่เหมาะสม ที่ปางแปลง ปลูกบ้านแปลงเมือง หาที่ทำอยู่ทำกิน สมัยแต่ก่อนน่ะ จั่งมีการย้ายบ้านกัน บ่แม่นเรื่องผิดปกติ แต่ว่ามันเป็นปกติ ย้ายบ้านหาพื้นที่ หาทำเล ทำอยู่ทำกิน สมัยก่อน ปรากฏว่ามีบุคคลคณะหนึ่ง 12 ครอบครัว เดินทางมานำกัน หนึ่งในนั้นจำได้ว่าชื่อว่าพ่อแสนเมือง หนึ่งใน 12 ครอบครัวนั้น มีพ่อแสนเมืองเป็นหัวหน้าคณะ ก็บ่ได้มาจากไกลนะ มาเขตจังหวัดขอนแก่นนี่เด้ แต่ก่อนมันไกลกันเด้ ใช้เกวียนเป็นพาหนะ สมัยก่อนใช้เกวียนเป็นพาหนะ มาโดยคาราวานเกวียน ข้ามน้ำเซินมานี่ พอมาเห็นบ้านหัวนานี่ มาเห็นชัยภูมิที่เหมาะสมสำหรับกับบุกร้างถางพงเพื่อทำการเกษตรสมัยก่อน ทำการเกษตร เพราะว่ามองเห็นหลายๆ ทิศหลายๆ ทาง มองไปทางทิศใต้นี่ก็เห็นเป็นที่ราบไปจดบ้านแท่น จนจรดบ้านมอน มองไปทางด้านทิศตะวันตกนี่ก็เป็นเนินสูงไปสู่โคก สมัยก่อนมันเป็นเทือกมาจากภูตะเภา เป็นเทือกดงเทือกป่ามา ในบริเวณบ้านนี่มีแต่ตอไม้จิกไม้ฮังซะก่อน ก็เลยเห็นว่าบ้านหัวนานี่เป็นที่เหมาะสมสำหรับการทำการเกษตร เป็นไร่เป็นนาเพื่อทำการเกษตร ดังนั้นพ่อแสนเมืองก็เลยตั้งหลักปักฐานตรงนี้ เริ่มต้นจาก 12 ครอบครัวเป็นผู้ก่อบ้านแปลงเมืองครั้งแรก ก็ต่อจนตามวิสัยของพ่อแสนเมืองเรามองเห็นหลายๆ ทาง มองไปทางทิศตะวันออกก็มีห้วยน้ำน้อยใหญ่ไป จนจะหลุดลำน้ำใหญ่ขึ้นแม่น้ำห้วยมาตา ห้วยมาตาย สมัยก่อนก็เป็นป่าเป็นดงทั้งหมด ขึ้นไปทางทิศเหนือนี่ก็เป็นที่ราบลงไปจนจะหลดฝั่งน้ำเซิน มันเหมาะสมสำหรับเป็นพื้นที่ทำการเกษตร ทั้งเลยตั้งหลักปักฐาน ยึดชัยภูมิแห่งนี้เป็นบ้าน อีกบ้านหนึ่งแต่ก่อนเป็นบ้านไทครัวเด้ เพิ่นเอิ้นไทครัว มาตั้งอยู่นี่ ก็เลยได้ เป็นบ้านตั้งแต่พุ้นเป็นต้นมา ก็เริ่มบุกร้างถางพงเป็นไฮ่เป็นนา ก็เพิ่งมาเป็นไฮ่เป็นนาคักๆ ก็ประมาณ 60-70 ปีมานี่ บ่โดนเนี่ย บ่โดน ที่มันเจริญมาเนี่ย ที่มันเป็นป่า เป็นไฮ่เป็นนา เป็นสวนมานี่ มันบ่ทันโดน ประมาณ 70 ปี แต่เกิดความอุดมสมบูรณ์มาแต่ก่อนก็น้ำท่วม เว้าเรื่องบ้านหัวนา บ่มีผู้ใดอยากเว้านำ เพราะน้ำท่วม บ่มีคนอยากมาอยู่บ้านหัวนา เพราะว่าน้ำท่วม พืชพันธุ์ธัญญาหารนี่งาม งาม งาม แต่ว่าฮอดเดือนสิงหากันยามาก็น้ำท่วมตายทั้งหมด ข้าวนา เป็นบ้านหนึ่งที่ค่อนข้างที่แล้งแค้นเกี่ยวกับเรื่องข้าวในนา เอาอีกบ่
พอแล้วจ้ะ